ขอ ชี้ไฮชี้ไฮแล้ว ชี้ไฮแล้ว ชี้ไฮแล้ว ชี้โอ้โหเกือบ กูขอโทษ สเปน โอ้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  ว้าย เสี่ยวมาก คือถ้ายังไม่หยุด หยุดตาม กูขอละ บอกเลยนะ บอกเลยไหม ว้าย เจ๊ฉันน่าจะออกเสียดาย มันสายเกินไป สายเกินไป อุ๊ย ขอบคุณพี่ยูริใจบุญ ที่ทำให้หนูคนนี้ รอดเรียบร้อย ไป